สุดยอดพระเกจิอาจารย์ผู้เรื่องเวทวิทยาคมที่ยังดำรงสังขารอยู่ในปัจจุบัน ยอดเกจิสายเหนียวเหนียวถึงขนาดตัวต่อทั้งรังรุมต่อยยังไม่เข้า ลองด้วยปืนยังยิงไม่ออก มาถึงยุคปัจจุบันนี้เมืองปราจีนบุรียังไม่สิ้นพระเกจิอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้มากด้วยบารมีธรรมมากด้วยเรื่องเวทวิทยาคมอันเข้มขลังพุทธคุณเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาศิษยานุศิษย์มานักต่อนักนั้นก็คือหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมแห่งสำนักสงฆ์เขาแก้วทองตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่บุญมานั้นเป็นที่กล่าวขานกันมากในเขตจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงวัตถุมงคลที่หลวงปู่ได้สร้างไว้นั้นได้มีประสบการณ์มากมายต่อผู้ที่ได้เช่าไปบูชาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านคงกระพันชาตรีมีผู้แอบนำไปยิงนักต่อนักประจักษ์แก่สายตามาแล้วในเรื่องยิงไม่ออกหรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ก็รอดมาได้อย่างปลอดภัยหลายรายไม่แค่เฉพาะทางด้านคงกระพันมหาอุดแคล้วคลาดแต่ทางด้านเมตตามหานิยมค้าขายขอโชคขอลาภก็มีให้เห็นกันมามากต่อมากเช่นกัน ในเรื่องวัตถุมงคลของท่านนั้นสุดยอดมากในเรื่องของความเหนียวหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโม ยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองปราจีนบุรี วัตถุมงคลของท่านนั้นมีมากมายประสบการณ์เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์ ประสบการณ์วัตถุมงคลของท่านนั้นโชคโชนมากทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย อีกทั้งทางด้านเมตตามหานิยมท่านก็ไม่เป็นสองรองใครในเมืองปราจีนบุรี ปาฏิหาริย์เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมา อย่างเช่นเรื่องของลูกศิษย์ของหลวงปู่บุญมาประสบพบปาฏิหาริย์ด้วยตนเอง เรื่องปาฏิหาริย์อีกเรื่องหนึ่งครับตำรวจสภ.วังตะเคียนจังหวัดปราจีนบุรีตั้งด่านตรวจค้นอาชญากรรมตามปกติได้โบกมอเตอร์ไซคันหนึ่งให้จอดเดินไปจะขอตรวจค้นแต่ชายหนุ่มทำทีโวยวายใส่แล้วเขาก็ชักปืนออกมายิงใส่ตำรวจผู้นั้นทันทีตำรวจที่คนร้ายยิงใส่นั้นคือสิบตำรวจตรีทิพากรคนร้ายได้ยิงใส่เพื่อจะเปิดทางหนีแต่ปาฏิหาริย์ครับปืนไม่ลั่นแก๊ปไม่แตกแล้วคนร้ายก็กดยิงเป็นนัดที่สองแต่สิบตำรวจตรีผู้นี้และเพื่อนๆตำรวจรีบกระโดดหลบและทำให้กระสุนพลาดไปนิดเดียวไปทะลุรถกระบะตราโล่กลุ่มตำรวจรีบเข้ามาช่วยกระโดดและถีบมอเตอร์ไซค์คนร้ายล้มลงก่อนที่คนร้ายจะวิ่งหลบหนีตำรวจได้ยิงเข้าใส่คนร้ายที่ขาทำให้คนร้ายไม่สามารถวิ่งต่อไปได้และล้มลงและตำรวจก็ได้จับกุมตัวไว้ได้ในที่สุดในคอตำรวจที่คนร้ายยิงไม่ออกนั้นได้แขวนเหรียญของหลวงปู่บุญมาเพียงเหรียญเดียวเท่านั้น เรื่องนี้เป็นที่ฮือฮาเหรียญหลวงปู่บุญมาช่วยให้รอดตายปาฏิหาริย์